안녕
Come back tomorrow.
안녕 คิมทัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ วันนี้มี How to แต่งหน้ามาฝากนะคะ ก็เป็น How to แต่งหน้าลุคนี้นั่นเอง ก็แต่งตามได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ แรงบันดาลใจในลุคนี้ของแก้วคืออะไรนะคะ ก็คือ ชาอึนซังหรือว่าเจ๊ผักของเรานั่นเอง Park Shin-hye นะคะ เพราะว่าแก้วชอบเขามากเลยนะจ๊ะ ก็ชอบที่แบบว่ามีคิมทันมาชอบ รู้จักคิมทันใช่ไหม นั่นแหละ ก็เลยเลือกมาลุคหนึ่งก็จะเป็นลุคนี้ ก็จะเป็นลุคแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะออกเป็นแนวแบบ smoky eye แบบเบาๆ แบบว่าธรรมชาติโทนสีเอาเป็นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปากก็จะเป็นชมพูนูด แก้มก็จะออกอมส้มอมชมพูนิดหนึ่งประมาณนี้นะคะ ก็แต่งให้พยายามคล้ายที่สุด แต่ว่าหน้ามันไม่ให้ หน้าแก้วไม่ให้นะคะ ก็เลยแบบว่า นั่นแหละก็อยากทำนะคะ ก็เลยจะเอามาฝากสาวๆกันในลุคนี้นะจ๊ะ ก็สามารถแต่งตามกันได้ง่ายๆแหละ ก็ เหมือนชาอึนซังไหมอะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบนี้ แล้วก็ ไม่รู้ว่ารูปนี้จะเป็นน่าจะโฆษณาลิปหรือเปล่านะคะ ก็เป็นลุคหนึ่งของ Park Shin-hye นะคะ ก็หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็ไปชม How to Look นี้กันเลยค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราลง base makeup เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าแบบนี้ แล้วก็ทาแป้งนะคะ แล้วก็จะปัดขนคิ้วด้วยซีเวน่าอันนี้เพื่อเปลี่ยนสีคิ้วให้เป็นสีทองเหมือนเจ๊ผักเขานะจ๊ะ ก็จากนั้นเรามาเริ่ม point makeup กันเลยค่ะ ค่ะ แก้วจะใช้ palette ของ ODBO นะคะ Obbo อันนี้นะคะ ซึ่งเก่ามากนะจ๊ะ จะลงโทนสีที่คล้ายคลึงกัน จะใช้กับแปรงแบบนี้ จะลงสี เขาเรียกว่าสีน้ำตาลเข้มนะคะ แบบนี้ แบบไม่ไหม้นิดหนึ่งนะคะ จะลงให้ทั่วพับเปลือกตา ค่ะ เมื่อเราได้ตาเป็นหมีเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ หมีแพนด้าอย่างนี้นะคะ เราจะใช้สีโทนดำตรงนี้นะคะ มาลงตรงช่วง ปลายหางตาแบบ เบาๆนะคะ เกลี่ยเกลี่ยขึ้นมาเลย ให้ดูฟุ้งมากที่สุดนะคะ
좋아한단 말도 사랑한단 말도
จากนั้นก็จะใช้สีเดิมนะคะ มาลงตรงปลายหางตาด้านล่างแบบนี้นะคะ
내 맘 보여주긴 부족해 모르겠니.
내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가 해준다면
จากนั้นเราก็ใช้นิ้วเรานะคะเบนให้มันดูฟุ้งเหมือนในรูปค่ะ ก็คือแบบเบนไปเลย
있잖아 나 이상해. 사람들이 그러던데 이런 감정들은 그때뿐이라고. 꽤 오랜 시
ก็จะได้ตาลุกประมาณนี้นะคะ มันจะเหมือนหมีแพนด้านิดนึง แต่ว่าเราจะใช้อายไลเนอร์กรีดไปเลยนะจ๊ะ
간이 흘렀는데 왜 난 아직도 이렇게 설레는데 Why, oh, I
ค่ะกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดัดขนตากันเลยนะจ๊ะ
love you baby, I really love you. Why, oh, 그댄 나의 everything. 널 좋아한
จากนั้นก็ปัดมัสคาร่านะคะ มัสคาร่าก็ใช้ของมิทีนอันนี้เลยอันเดิมนะคะ ก็ปัดให้ยาวที่สุดเลย
단 말도 사랑한단 말도 내 맘 보여주긴 부족해 모르겠니. 내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가
ค่ะ เราก็จะมาไฮไลท์สันจมูกนะคะ โดยการที่ใช้แปรงอะไรก็ได้ ที่มีสีน้ำตาลนะคะ มาปัด เพราะว่าเราจะไม่แบบให้มันชัดมาก ปัดลงมาแบบนี้ ให้ดูแบบดังพุ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถูไปเลย จากนั้นเราก็จะมาไฮไลท์หน้ากัน ด้วยการใช้เจ้า Skin Food Highlight ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบไฮไลท์สีแบบนี้เลย ก็แปะลงไป เพื่อไฮไลท์ให้หน้าเราเป็นเหมือนสาวเกาหลีผิวฉ่ำๆ
해준다면 넌 내겐 충분한 걸. 멋져 보여 좋아 보여 내 두 눈엔 너만
จากนั้นก็มา shading นะคะ เราก็จะใช้สีนี่แหละ palette เดียว สีออกเนี่ย แตะๆไปนะคะ เป็นสีพวกน้ำเงินพวกอะไรมาปัดตรงข้างแก้ม
네가 멋져 보여 좋아 보여 네가 너무나
จากนั้นมาถึงขั้นตอนการปัดแก้มนะคะ แก้วก็จะใช้สีส้ม ออกส้ม เพราะในรูปของเจ๊ผักเขาก็ออกส้มนะคะ ของ Park Shin-hye แล้วก็จะปัดตรงหน้าแก้มให้เฉียงขึ้นไป แบบนี้ เฉียงขึ้นไปตรงถึงตรงจอนของเรา
나 있잖아 나 어떡해. 친구들이
จากนั้นก็จะใช้สีชมพู แบบนี้นะคะของเอลเป็น Pink Passion นะคะ แบบนี้มาปัดช่วงหน้าแก้ม พอมีแก้มก็ดูดีมีอะไรหน้าไม่ซีด เพราะว่าลงบีบีซะขาวเชียว ปกติผิวเหลือง มาเสร็จลุคนี้กันนะคะ ด้วยการทาริมฝีปากที่เป็นสีนูดแบบในรูปเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นแน่นอนว่า นูดก็จะมีสีเดียวที่ตอนนี้มีอยู่ก็คือ สีชมพูนูดของ Candy Doll นะคะ จะเป็นสีออกนูดแบบนี้เลยนะคะ เราก็ทาไปเลย
그러던데 이런 감정들은 그때뿐이라고.
ก็ขอเติมเป็นสีชมพูแบบนี้หน่อย แต่ว่าในรูปเขาขาวแล้วเขาทาสีนูดมันขึ้น แต่ถ้าเราแบบ ออกโทนเหลืองแบบนี้ก็อาจจะออกชมพูนิดหนึ่งจะดีกว่านะจ๊ะ
왜 난 아직도 이렇게 설레는데.
ก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหม แล้วก็แต่งตามได้ไม่ยากนะคะ ก็เท่านี้เองค่ะสำหรับรูปแบบนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How-to แต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าสาวๆทุกคนจะชอบกันแล้วก็นำไปแต่งกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ลุคนี้ก็จะทาหน้าขาวไปสักนิดหนึ่ง แต่ว่าก็โอเคพอมัน drop ลงมามันก็โอเคเข้ากับผิวดีนะจ๊ะ เพราะว่าอยากจะทำให้เป็นคล้ายๆสาวเกาหลีที่หน้าออกจากขาว แล้วก็มีวิ้งเงาเงาวาวๆนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage ของแก้วนะคะ ลิงก์ทุกอย่างก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาติดตามมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็มีอะไรก็เม้นติชมกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Oh, I love you, baby. I will be loving you. Oh, 그댄 나의 everything.